มีเคสหนึ่งร้องไห้แล้วถามว่าพี่หนูจะตายไหม เพราะตอนนั้นโรงพยาบาลลำบากมากในการที่จะรับใครเพิ่ม เขากำลังหาออกซิเจนทางหนึ่งแต่อีกทางหนึ่งเขารู้ว่าเขาต้องการยา
ฮีโร่ต้องมีพลังแค่ไหนถึงจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้
ถุงยามารวมกับอาหารปิดกล่องแปะที่อยู่ข้างหน้าความตั้งใจที่จะทำแค่ประมาณร้อยเคสแต่ณวันนี้พี่ขึ้นเคสที่ สองพันหนึ่งร้อย จิตอาสาทั้งสองร้อยกว่าคนเนี่ยจะต้องโทรคุยกับลูกเคสว่าพี่คะยาถึงแล้วให้กินแบบนี้นะ ถ้าเราหยุดหนึ่งวันมันก็จะมีคนที่ไม่ได้ยาเป็นหนึ่งวัน
อย่าให้พลังฮึบของฮีโร่ต้องหมดลง
มันเหนื่อยแบบไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้เนาะที่มันทำให้เราฮึบคือพลังบวกที่เขาส่งให้เราเราส่งไปให้สิบแต่เขาส่งกลับมาพร้อมดอกเบี้ย
แบรนด์และคนไทยขอเป็นพลังให้เหล่าฮีโร่ทุกคน
พลังฮึบของจิตอาสาทุกคนมันใช้แรงกายอย่างเดียวไม่ได้มันต้องใช้แรงใจความปรารถนาที่จะให้คนคนหนึ่งออกจากทุกข์
ฮึบ for Hero เติมพลังเติมลมหายใจ ฮึบ ไปต่อด้วยกันนะครับ